ช่วงปีใหม่ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับ นับถอยหลังไปเนี่ยสิบกว่าวันเท่านั้นเองครับท่านครับ มาตรการในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนของกรมการขนส่งทางบกช่วงปีใหม่ตอนนี้เราวางแนวทางอะไรไว้แล้วบ้างครับ
เอ่อเรื่องเรื่องแรกที่เราคำนึงอยู่เสมอก็ในเรื่องที่ ในช่วงที่มีการเดินทางเยอะๆนะครับก็คือเรื่องของ ด้านการเอ่อการอำนวยความสะดวกนะครับในเรื่องของรถเพียงพอหรือไม่ครับ แล้วก็การดูแลการจัดระเบียบการเดินทางการจราจรในบริเวณสถานีขนส่งผู้โดยสารของเราครับมาตรการแรกที่ที่กรมทำก็คือเรื่องของการประสานกับผู้ประกอบการก็ตามบริษัทขนส่งก็ตามที่จะเตรียมรถให้เพียงพอนะครับดูแล เรื่องของระเบียบสถานที่นะครับโดยเฉพาะเรื่องของโควิดนะครับในเรื่องของเจลแอลกอฮอล์หน้ากากอนามัยนะครับ อะไรต่างๆพวกนี้นะครับสิ่งที่กรมจะต้องทำไปนะครับในเรื่องของช่วงการเดินทางระหว่างการเดินทางนะครับ เราทางกรมการขนส่งทางบกเนี่ยก็ได้มีจุดเขาเรียกว่าจุด checking point นะครับ อยู่สิบเจ็ดจังหวัดด้วยกันนะครับที่จะคอยตรวจสอบความพร้อมของรถ ความพร้อมของคนขับรถนะครับแล้วก็สภาพตัวรถนะครับนอกจากนั้นเรายังมี rest area นะครับที่จะคอยดูแลอำนวยความสะดวกพักจุดพักนะครับระหว่างทางอยู่อีกสิบสามจังหวัดนะครับนี่ก็เป็นมาตรการในระหว่างการเดินทางนะครับ สำหรับ การความปลอดภัยนะครับเราทางกรมการขนส่งทางบกใช้ระบบของ จี พี เอส ที่ควบคุมความเร็วรถนะครับ ซึ่งเราจะมีศูนย์ จี พี เอส ควบคุมอยู่ทั่วประเทศทุกสำนักงานของเรานะครับก็จะดูแลในเรื่องของความเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตลอดเลยนะครับ นอกจากนี้ในเรื่องของการให้บริการในเรื่องอื่นๆในความไม่สะดวกนะครับความไม่ปลอดภัยครับประชาชนก็สามารถที่จะโทรมา ร้องเรียนนะครับที่ศูนย์คุ้มครองผู้โดยสารรถสาธารณะหนึ่งห้าแปดสี่ของเราได้ครับ
ครับ
สำหรับรถรถบรรทุกนะครับเราจะเห็นว่าในช่วง เทศกาลอะไรต่างๆรถบรรทุกถ้าหากวิ่งบนท้องถนนเยอะๆก็จะมีปัญหาในเรื่องของการจราจรนะครับอาจจะสุ่มเสี่ยงเรื่องของความไม่ปลอดภัย ทางกรมการขนส่งทางบกเองนะครับก็จะได้ขอความร่วมมือผู้ประกอบการในเรื่องของการงดเว้นหรือหลีกเลี่ยงไม่จัดการเดินรถในช่วงเทศกาลปีใหม่หรือช่วงที่มีวันหยุดยาวๆอย่างปีใหม่หรือสงกรานต์นะครับ ซึ่งวันประมาณวันวันพุธนี้วันที่สิบห้าธันวาคมนะครับท่านอธิบดีก็จะได้ เชิญผู้ประกอบการมาประชุมนะครับเพื่อขอความร่วมมือประสานงานในเรื่องดังกล่าวนะครับอันนี้ก็จะเป็นมาตรการ ทางกรมการขนส่งทางบกที่เราได้จัดเตรียมเอาไว้สำหรับปีใหม่นี้นะครับผม